มาถึงข่าวสารกันหน่อยจากกระทรวงจากกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคง กระทรวงการพัฒนา สังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ <laughs> ชื่ออ้าวมาดูครับ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตเขามีการร่วมหารือกับทางสวทช ในประเด็น การพัฒนาบัญชีรายการเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการ สวทช ก็เกี่ยวกับเทคโนโลยีสมัยใหม่วิทยาศาสตร์วิจัยอะไรต่างๆพวกนี้แหละครับซึ่งเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งนายโชคชัยวิเชียรชยะอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการได้มีการมอบหมายให้นางวรรณภาสุขคงรองอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการไปเป็นประธานการประชุมการพัฒนาบัญชีรายการเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการร่วมกับทางสวทชตัวย่อคือตัวจริงก็คือตัวเต็มคือสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินี่แหละครับโดยมีผู้บริหารเจ้าหน้าที่จากกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพร้อมด้วยผู้บริหารและก็ผู้แทนจากศูนย์เฉพาะทางศูนย์วิจัยเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกและเครื่องมือแพทย์สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติเข้าร่วมการประชุมที่ห้องประชุม ดี อี พี War Room ชั้นหนึ่งกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเพื่อที่จะเอา เรียกว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่อะมาช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคนพิการนั่นเองนะครับก็จะได้มีสิ่งอำนวยความสะดวกใหม่ๆทำให้ใครที่เดินไม่คล่องก็เดินคล่องขึ้นมือไม้ใช้การได้ไม่ดีก็จะทำให้ใช้การได้ดีขึ้นนั่นเองด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่เขาคิดค้นใหม่ๆเหล่านี้แหละครับ
ปัญหาเล็กใหญ่ บอกกล่าวกันมา เราพร้อมนำพาด้วยรักไม่จืดจาง สื่ออาสาประชาชนทางสร้างเพื่อสังคมเท่าเทียมงดงามตลอดไป
สนับสนุนโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์